สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงวันวันพันกว่าเรื่องนะคุณผู้ชมจริงๆผมเก็บงำเรื่องนี้มานานมากแล้วครับไม่ได้พูดไม่ได้อะไร ยอมแบบโดนกระทำมานานมาก โดยที่ ไม่ได้คิดจะพูดออกมานะจนกระทั่งรู้สึกวันนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะก่อนที่ผมจะนำเสนอ ในวัตถุมงคลในวันนี้แล้วก็ในหลายๆอย่างใหม่นะวันนี้มีของใหม่มาด้วยนะครับ นะ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับอยากจะ สอบถามความเข้าใจที่ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ก็คือจะมีพี่อยู่ประมาณสัก 3-4 คนนะที่ หลังๆมาเนี่ยพยายามที่จะซื้อของกับผมผมก็มีบ้างนะมีขายให้บ้างเขา ไม่เอาบ้างไปถึงไม่ลงไม่เล่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือผมก็มีจำหน่ายให้นะครับแต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหนักสุดเลยก็คือ เขาโทรมาเนี่ยทุกครั้งที่จะมาซื้อของกับผมเนี่ยจะขอส่วนลดประจำ ไม่ว่าจะชิ้นเดียว2ชิ้นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยคือเขาจะขอส่วนลดประจำอันนี้คือปกตินะ ปกติถ้าขอส่วนลดเนี่ยคือปกติผมก็ไม่ได้ว่าอะไรโทรมาถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงมีการต่อราคาบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นอรรถรสในการซื้อขายนะฮะก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าทุกครั้งที่เขาโทรมาเนี่ยสมมติเราซื้อมีดพับราคา250 บาทเนี่ย เขาจะขอส่งฟรีนะฮะไม่พอเขาจะขอส่วนลดด้วยอาจารย์ขอสัก20 บาทได้ไหมลดนะฮะทั้งที่ส่งฟรีไปแล้วนะค่าส่งเนี่ยผมโดนเน้นเน็ตไปแล้วนะครับผมอย่างน้อยต้องมี60 บาทแล้วเน็ตไปแล้ว ยังมาขอลดอีก30 บาทนะ ผมก็ ขายให้บ้างไม่ได้บ้างหรือว่าบางอันก็มีบ้างที่ยอมบ้างนะเพราะว่าเราเห็นแก่หน้าว่าเป็น FC ที่ติดตามมานาน ยอมบ้างได้บ้างอะไรเงี้ยคือไม่ขายบ้างบางทีไม่ไหวบ้างอะไรเงี้ยคือเขาพยายามแบบต่อหนักมากๆนะครับบางทีต่อล่าสุดนี่คือหนักสุดก็คือ ติดต่อมา อยากได้ของกับผมนะครับซึ่งเป็นของราคา290 บาทเป็นโคลัมเบียใบเงินนั่นแหละนะ ก็ติดต่อมา โทรมาบอกว่าอาจารย์อยากได้รุ่นเนี่ยอาจารย์ ขอส่งฟรีได้ไหมนะ ผมก็ อึดอัดใจช่วงนี้ยิ่งปล่อยของไม่ได้ต้องการทำยอดกับขนส่งผมก็อ่ะโอเคครับได้ครับเดี๋ยว290 บาท ผมส่งฟรีให้คือผมยอมขาดทุนแล้วนะตอนนั้นไม่พอ ทำการแพ็คแล้วก็ ทำการจะส่งแล้วนะ ตอนเช้าโทรบอกว่าอาจารย์ ขอของแถมได้ไหม ผมก็บอกว่า ผมคงแถมให้ไม่ได้นะครับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ไหวจริงเขาบอกว่ามีดพับสปริงก็ได้ตัวเล็กแถมให้หน่อยได้ไหมเนี่ย อุดหนุนมาตั้งหลายชิ้นแล้วนะครับทุกครั้งที่อุดหนุนก็คือ ต่อตลอดนะแบบนี้ตลอดผมก็ไม่ได้ครับผมก็บอกว่ามันไม่ได้จริงครับอะไรเงี้ยเพราะว่าผมขาดทุนแล้วด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงคือแบบ มันไม่มีของด้วยนะครับ ผมก็ ส่งไปปรากฏว่า ขนส่งโทรบอกผมว่า เขาไม่รับนะฮะปล่อยตีกลับมา คือ ผมไม่เข้าใจตรรกะนะครับก็คือว่า เขา มาต่อราคาพ่อค้าตัวเล็กอย่างผมเนี่ยในขณะที่เขาเนี่ยไปที่ห้างดังๆห้างใหญ่ๆเนี่ยเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือซื้ออะไรทำไมเขาไม่ต่อราคาเข้าไปนะ ต่อไปสิคนรวยระดับนั้นก็ต่อไปสิแต่มากดดันคนทำมาหากินเล็กทำไมนะผมไม่เข้าใจนะ อ่ะโอเคครับผมก็ถือว่าเป็นการระบายความในใจนะครับคุณผู้ชมใครจะต่อราคาก็ได้นะผมไม่ได้ว่านะครับ ถ้ามันไปกันได้ผมลดให้ได้ผมลดให้ได้นะฮะไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับก็วันนี้3นาทีเมื่อกี้ขออนุญาตระบายความในใจนะบางทีช่วงนึงที่ผมแบบขี้เกียจทำคลิปวิดีโอเพราะว่าผมเจออย่างเงี้ยจนแบบรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะทำทำไมวะเราเหนื่อยเหนื่อยก็มากพอแล้วก็ยัง มากดอย่างนี้เราทำให้แบบบางทีมันเข้าเนื้อค่าส่งอะไรเงี้ยทำไปไม่ได้กำไรคือ ไม่อยากทำนะฮะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับคุณผู้ชมเป็น มีด รอบนี้เป็นด้ามงานะครับคุณผู้ชม นะเป็นไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าราคาจะรุนแรงนิดนึงนะครับเพราะว่านี่ด้ามงานะครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นของ อักขระเป็นของที่ไหนอะไรยังไงนะครับ คุณผู้ชม นี่จะเป็นขนาด5นิ้วนะครับโดยรวมตลอดทั้งเล่มนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเองที่มาที่ไปเนี่ยรุ่นนี้ไม่ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ผมดูความเก่าดูความอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่า น่าสนใจนะฮะด้ามจับเป็นด้ามงาแต่เดี๋ยวให้ดูอักขระด้านในนะครับรอดูด้านในก่อนนะครับคุณผู้ชม นะแหนก็ค่อนข้างเก่านะโดยรวมดูแล้วดีมากนะครับผมแต่พอเปิดออกมาปั๊บเนี่ย ผมจะได้แบบนี้ เป็นมีดหมอนะชาตรี ซึ่ง ถ้าเป็นหลวงพ่อชาตรีเนี่ยก็จะนึกถึง ผมจะนึกถึงวัดท่าซุงนะฮะ แบบนี้นะครับปี35นั่นหมายความว่าอันนี้น่าจะถูกทำขึ้นมานะ ในช่วงปี35ที่เป็นวัน มาฆบูชาหรือวันวิสาขบูชาไม่แม่นนะจำไม่แม่นนะเพราะว่าปี35เนี่ยเป็นปีที่ผมเพิ่งเกิดได้เพิ่งปีเดียวอายุเพิ่งปีเดียวนะครับผม ด้ามจะเป็นด้ามงาแล้วก็จะมีเสมาอยู่ด้านล่างนะครับผม นะจะเป็นมีดเนื้อค่อนข้างเก่านิดนึงนะ รอบนี้เล่นเนื้อเก่านะครับแล้วที่สำคัญก็คือ ใน รุ่นนั้นนะครับถ้าเป็นมีดของหลวงพ่อจริงๆเนี่ยนะครับ แล้วบังเอิญว่าการลงอักขระอะไรต่างๆเนี่ยคือหลวงพ่อเขาจะทำมีดออกมาแล้วค่อนข้างโด่งดังนะในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอักขระที่หลวงพ่อตอกและปลุกเสกกันเนี่ยนะครับผมในมีดของมีดหมอชาตรีของแท้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม เขาจะ ปลุกเสกแล้วอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยการที่มีดหมอเล่มนี้ห้ามนำไปเคาะศีรษะคนที่ เขาเรียกว่าสติอย่างดีๆอยู่หรือว่าไม่ได้ป่วยไม่อะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยครับห้ามเอาไปเคาะเพราะถ้าเคาะแล้วเนี่ยอาจจะแบบเสียสติได้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเขาก็จะไม่ค่อยทำกัน แล้วอีกอย่างนึงคือทุกครั้งที่จะดึงมีดออกจากฝักเนี่ยนะครับผมจะต้องอาราธนาก่อน ขออนุญาตก่อนเพราะว่าในพิธีกรรมเนี่ยนะครับผมมันจะมีคาถาบทหนึ่งที่อัญเชิญเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเทวดามาคุ้มครองนะครับเหมือนกับว่าการชักมีดออกมาเนี่ยจะเป็นสัญญาณเรียกทัพเทวดาให้มาคุ้มครองเหมือนเป็นถ้าเกิดเราเปรียบเป็นภาษาชาวบ้านก็คือจะเป็นการชักออกมาเพื่อขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก่อนทำคลิปผมก็ยกมือไหว้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เอาที่คนชอบแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นะอย่างที่บอกไปว่าที่มาที่ไปไม่ชัดเจนแต่ผมก็เอาที่คนชอบแล้วกันนะเห็นว่าเนื้อเก่าสวยดีก็เลยเอาติดมาด้วยนะครับ นะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดท่าซุงแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะ จริงๆเขาเล่นกันราคาแบบค่อนข้างสูงมากนะครับ เป็นพันไปปลายหรือจะหมื่นต้นๆก็มีนะฮะ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่อะไรนะครับผมนะแต่เล่มนี้นะครับเล่มเล็กนะครับปกติเล่มเล็กที่ผมเคยปล่อยบูชาเนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณสัก499ใช่ไหมครับรอบนี้ผมจะขอแค่999นะครับคุณผู้ชม ด้ามงานะเป็นมีดหมอหลวงพ่อชาตรีนะครับ999หากใครบูชาก็ขอให้เป็นความเป็นสิริมงคลนะครับคุณผู้ชมดูที่ชอบนะครับคุณผู้ชมอย่าไปอะไรแบบว่าเขาเรียกว่าถ้าถูกใจถูกโฉลกเนี่ย นั่นคืออาจจะเป็นของเรานะครับแต่ถ้าไม่ถูกโฉลกอย่าไปฝืนนะครับ อย่าไปฝืนซื้อเพราะเขาเรียกว่าอย่าไปฝืนบูชานะ เพราะวัตถุมงคลเนี้ยจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเรารู้สึกถูกโฉลกและเรารู้สึกได้ไปครอบครองแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจแบบนั้น ควรจะบูชาไว้นะฮะ อันนี้คือคำแนะนำจากผมนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ใช่คนประสบความสำเร็จอะไรมากมายแล้วนะแต่ว่า คือโดยการที่ผมได้ครอบครองมีดมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่มีดที่อยู่กับผมจริงๆจะเป็นมีดที่ผมรู้สึกดีถึงจะได้อยู่ด้วยกันส่วนใหญ่มีดเล่มไหนที่รู้สึกไม่ได้ดีต่อกันไม่ได้ถูกชะตาแต่แรกเนี่ยไปทุกเล่มไม่อยู่กับเราสักเล่มนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม999ครับสำหรับด้ามงาเล่มนี้นะครับคุณผู้ชม นะ แล้วก็อีกหนึ่งเล่ม รอบนี้จะเป็นฝักไม้ รอบนี้จะเป็นฝักไม้นะเป็นแหนเดิม เนื้อเก่าเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นงา นะ ซึ่งถ้าถามตามความเชื่อของคนโบราณนะครับด้ามงาแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นงา ช้างหนุ่มนะ มันจะมีความเหลืองๆหน่อยนะ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ย คุณผู้ชมจะพบกับเป็น หน้าเกี้ยวนะเนื้อเก่านิดนึงนะแต่ว่าผมชอบอย่างก็คือพอถือแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกมีมนต์ขลังนะครับ รู้สึกดูดีมากๆบริเวณตรงคอมีดนะครับผมจะมีตีอักขระไว้ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่ อีกฝั่งนึงก็จะลงยันไว้นะครับ ซึ่งการตอกยันจะเหมือนของหลวงพ่อเดิมมากๆนะฮะ อักขระแต่การตอกจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับผม หน้าเกี้ยวด้ามงานะครับถ้าใครจะรับเล่มนี้999ตอนนี้จะเล่มใหญ่นิดนึงนะครับคุณผู้ชม เขาเรียกว่า เป็นมีดหมอที่เขาใช้ในการทำพิธีพวกน้ำมนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ7 นิ้วครึ่งนะ คือถ้าใครใช้มีดหมอจะชักออกมาดูหรือว่าก็ตามแต่นะครับระวังอย่าให้โดนมีดหมอเนี่ยบาดที่นิ้วนะครับหรือบาดมือหรือว่าเกิดแผลในอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเรานะครับเพราะว่าตามความเชื่อคือเป็นแผลชาตินี้คือจะเป็นรอยข้ามชาติไปเลยนะครับก็จะเป็นร่องรอยข้ามชาติไป นะสำหรับคนที่เป็นคนเป็นนะ จะเป็นร่องรอยข้ามชาติไปเลยเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะครับนะ สำหรับด้ามงาเล่มนี้ครับ999นะครับคุณผู้ชมวันนี้ถ้าเกิดอรรถรสในการนำเสนอ drop ลงต้องขออภัยนะ มันรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคนะวันนี้ก่อนที่จะทำคลิปก็คือยังเจออีกนะยังเจออีก3ท่านนะวนกันมานะวนกันมาผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรนะ โอ้ปวดหัวจะปวดนะครับเล่มนี้ใหญ่หน่อยนะครับคุณผู้ชม เล่มใหญ่นิดนึงนะครับอันนี้9 นิ้วครึ่งเนี่ย ก็ ด้ามจะเป็น เหมือนแก่นคูนมากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแก่นคูนหรืองิ้วดำนะครับเล่มนี้นะ แต่เล่มใหญ่นะครับ จะเป็นหลวงพ่อกลวยปี63นะครับเล่มนี้ นะไม่ได้เก่ามากนะครับอันนี้ปี63นะ ด้ามเหมือนจะแบบ เหมือนงิ้วดำมากๆนะครับ ในการต่ออักขระนะครับคุณผู้ชมนี่นะ จะให้ดูแบบนี้นะครับถ้าถูกชะตาถูกใจถ้ามันใช่จริงๆเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเนี่ยคุณผู้ชมอย่าบูชาไปนะครับ อาจจะไม่ต้องกันนะ ไหนๆก็จะมาทางวัตถุมงคลแล้วก็อยากให้เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับบางทีสัญชาตญาณนั่นแหละนะครับคือสิ่งที่เอาตัวรอดมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ คำว่าสัญชาตญาณ นะ หลวงพ่อคูณไม่ใช่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อกลวยปี63นะครับเล่มนี้999นะครับคุณผู้ชม เนี่ย เหมือนจะมี2เล่มมั้งเนี่ยใช่ไหมที่ได้มา เดี๋ยวสักครู่นะครับ มี2เล่มนะครับหลวงพ่อกลวยปี63มี2เล่มนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็จะมีเล่มใหญ่อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดหมอชาตรีนะครับคุณผู้ชม แต่เล่มนี้ก็ยังหาบูชาได้ทั่วไปนะครับ ที่วัดก็ยัง มีให้บริการอยู่นะครับนะ เป็นวัดท่าสูงนะครับด้ามใหญ่นะเล่มนี้ นี่นะครับผม เล่มใหญ่นะครับวัดท่าสูงถ้าใครจะรับนะคุณผู้ชมก็อยู่ที่999วันนี้เอาราคาเดียวนะครับถัวเฉลี่ยกันไปจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมใช่ไหมว่าต้นทุนเล่มนี้แพงที่สุดแล้วนะ เล่มนี้แพงที่สุดแล้วแต่เอามาถัวเฉลี่ยกับเล่มอื่นนะครับก็จะเบาบางลงบ้างนะครับ นะยังได้กำไรอยู่นะ แล้วก็ในวัตถุมงคลอื่นนะครับก็จะมี แร่เหล็กน้ำพีจะเป็นองค์ฤาษีนะฮะแล้วก็ ด้ามจับจะเป็นด้ามจับท้าวเวสสุวรรณหล่อผสมนะครับอันนี้ เป็นมีแร่เหล็กน้ำพีอยู่ด้านในด้วยแต่ก็ผสมผงไม้มงคลไปด้วยนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าทั้งด้ามเนี่ยเป็นชิ้นงานแบบเหล็กน้ำพีแบบเต็มรูปแบบฟูเลยเงี้ยคือไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ในรูปแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำรูปแบบนั้นถามว่าท่านกำนันสามารถทำได้ไหมก็สามารถหล่อขึ้นมาแล้วทำได้ครับแต่ว่าราคาจะอีกเรื่องนึง เพราะตอนนี้เหล็กน้ำพีเนี่ยกิโลนึงอ่ะน่าจะเกือบครึ่งค่อนหมื่นแล้วนะครับนะเกือบจะแตะหมื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เล่มนึงเนี่ยอาจจะใช้เป็นกิโลนะครับ เกือบกิโลเลย นะฮะ อย่างเงี้ยนะถ้าจะเอาเต็มแบบเนี่ยนะครับก็จะประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ไม่ค่อยทำกันด้วยนะครับเพราะว่าพอราคาสูงปั๊บเนี่ยปล่อยยากนะฮะ แต่เล่มนี้ก็จะเป็นผสมผงไม้มงคลไปด้วยนะครับแลกกับน้ำพีนะเหล็กดูติดนะครับเช็คได้นะครับ ใบมีดก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่า ด้ามนี้จะเป็นองค์ฤาษีนารอดนะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับ999นะองค์ฤาษีนารอดนะ วันนี้ผมรู้สึกได้รับรู้ได้ด้วยตัวเองว่าผมรู้สึกว่า ความมันความสนุกในการนำเสนอ drop ไปเลยนะ เจอก่อนทำคลิปวิดีโอแล้วเจอแบบนี้รู้สึกว่า อารมณ์มันวูบหนึ่งตอนแรกว่าจะไม่ทำก็กลัวว่าจะ มีบางคนรอนะฮะ มีเนี่ยผมรู้สึกดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ผมปล่อยคลิปลงไปหรือว่าผมไม่ได้ปล่อยคลิปเนี่ยจะมีคนทักมาถามจะมาคุยด้วยจะมารีวิวให้ฟังว่าคลิปวันนี้เป็นยังไงบ้าง นะวันนี้ขาดตกบกพร่องตรงไหนอยากให้ผมเอาอะไรมาคือจะมีคนพูดถึงตลอดบางคนโทรมานั่นนะฮะคนเฒ่าคนแก่การโทรมาหาผมไม่จำเป็นต้องมาซื้อของก็ได้นะครับถ้ามีเวลาได้คุยกันเนี่ยก็ได้ถ้าผมว่างนะบางทีถ้าเกิดผมไม่รับนี่คือผมอาจจะติดภารกิจอื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นพ่อค้าอย่างเดียวผมรับราชการครูไปด้วยนะฮะ รายได้ที่ผมได้มาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเอ้ยบางทีอาจารย์ขายของดีขายอะไรเงี้ย ผมไม่ใช่คนที่เอามาสไตล์แบบกินคนเดียวนะครับ ทุกครั้งที่คุณซื้อมีดอะหวังว่าคุณจะรับรู้สึกไปด้วยว่าเงินที่ได้มาเนี่ย สำหรับการหักจากค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะจากที่ผมใช้แล้วก็ตามแต่เนี่ยถ้าผมพอจะมีเหลือบ้างเนี่ยผมจะหันไปหาเด็กนักเรียนตลอด ล่าสุดผมได้ซื้อรองเท้าสตั๊ดให้กับเด็กนักเรียนแบบยากไร้นะ แล้วเขาอยากจะเล่นกีฬาเงี้ยผมก็ซื้อให้เป็นแรงบันดาลใจอยู่ป.2 ป.3 เงี้ยนะผมก็ซื้อให้ นะ คือพยายามเสริมแรงบันดาลใจให้กับเด็กบ้านนอกที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยได้มีโอกาสแบบ มีโอกาสได้ รับประสบการณ์ใหม่ๆนะเขาจะได้เปลี่ยนชีวิตได้บ้างนะ อ่ะอันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคุณผู้ชม999นะครับ วันนี้รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยโอเคนะฮะอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้ชุดเล่มใหญ่ 1,900 บาทก็มีให้บริการอยู่นะครับจะเป็นดาบนะพร้อมแท่นวาง แล้วก็องค์สมเด็จพระจารย์โตก็ยังมีอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็น องค์ ท้าวเวสสุวรรณนะก็มีให้บริการอยู่เป็นแร่ไทยคัมภีร์นะครับคุณผู้ชม นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็16 นาทีครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าอรรถรสในการรับชมเนี่ยจะไม่เต็มที่นะครับยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะ นำเสนอคุณผู้ชมใหม่แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับอุดหนุนได้ที่เบอร์โทร 0992360882 ครับผม 0992360882 และมีครูอ๋อยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ